สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับโปรแกรมฟุตบอลนี้ก็มีลงเตะกันเหมือนเดิมนะครับไม่เหงากันแน่นอนนะครับดังนั้นคืนนี้ครับผมจึงคัด สาม ทีมนะครับที่น่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้ มาฝากทุกคนกันเหมือนเดิมนะครับจะเป็นทีมไหนกันบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์ฟุตบอลแบบเร้าใจ แอท ยูฟ่า เก้าแปดหนึ่ง เอาละครับคู่แรกในวันนี้ครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างหงแดงลิเวอร์พูลไปได้เลยนะครับเพราะวันนี้ครับลิเวอร์พูลมีโปรแกรมเล่นที่แอนฟิลด์นะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างนิวคาสเซิลนะครับสำหรับสถานการณ์ในตอนนี้ครับลิเวอร์พูลก็ผลงานยอดเยี่ยมสุดๆไปเลยนะครับชนะคู่แข่งทุกรายการมาเจ็ดนัดติดต่อกันนะครับแล้วผลงานในการเล่นที่แอนฟิลด์นี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมด้วยนะครับยี่สิบเกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้กับใครนะครับวันนี้นักเตะแกนหลักของทีมนะครับอย่างโมซาร่านะครับจอต้าฟาบินโญนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแล้วก็เฟอร์กิลฟานไดก็จะเป็นแกนหลักให้กับทีมนะครับส่วนที่เหลือนะครับก็อาจจะมีการ rotation ผู้เล่นชุดสำรองลงมาเล่นบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเอาผู้เล่นชุดไหนลงเล่นก็ถือว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่านิวคาสเซิลเยอะเลยนะครับเพราะว่าทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลครับฤดูกาลนี้นะครับลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกไปทั้งหมดสิบหกนัดนะครับชนะคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับและสถิติ head to head นะครับในการบุกมาเยือนที่แอนฟิลด์ของนิวคาสเซิลนะครับครั้งสุดท้ายนะครับที่บุกมาชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์นะครับในเกมลีกต้องย้อนไปโน่นเลยนะครับยี่สิบเจ็ดปีที่แล้วนะครับหรือว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับถือว่าย้อนกลับไปนานเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเกมนี้ครับลิเวอร์พูลที่กำลังฟอร์มแรงแบบนี้นะครับและก็สองเกมหลังสุดอาจจะยิงชนะคู่แข่งมาไม่ขาดด้วยในเกมลีกครับผมเชื่อว่าเกมนี้จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ลิเวอร์พูลจะฆาตกรรมโหดนะครับเชื่อว่าลิเวอร์พูลเล่นในบ้านจะชนะนิวคาสเซิลมากกว่าสองประตูขึ้นไปนะครับ คู่ที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเชลซีไปได้เลยนะครับเชลซีนะครับก็กลับมาชนะได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เกมลีกแพ้กับเวสต์แฮมครับเกมล่าสุดครับเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะลีดไปสามต่อสองนะครับเรียกว่าหายใจหายคอไม่สะดวกเหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในการเจอกับทีมอย่างเอเวอร์ตันในวันนี้นะครับเชลซีนะครับก็ถือว่าเหนือกว่าเยอะเลยครับสำหรับทีมอย่างเอเวอร์ตันนะครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่าไม่ดีเลยนะครับสิบเกมหลังสุดพวกเขาชนะคู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับก็ถือว่าฟอร์มโดยรวมครับเชลซีก็ยังคงดีกว่าเลยครับและพวกเขามีสถิติที่ยอดเยี่ยมอีกอย่างหนึ่งนะครับในการเผชิญหน้ากับเอเวอร์ตันในเกมลีกที่แซมฟอร์ดบริดจ์ครับปรากฏว่ายี่สิบหกเกมหลังสุดที่เจอกันที่แซมฟอร์ดบริดจ์ครับในเกมลีกทางเชลซีนี่ไม่แพ้กับเอเวอร์ตันเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับและก็เป็นการชนะเอเวอร์ตันไปถึงสิบห้าเกมด้วยนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับเชลซีก็ถือว่าค่อนข้าง full team ด้วยเลยครับตัวที่อาจจะต้องรอลุ้นเช็คความฟิตก็จะมีเอ็นโกโลกองเต้นะครับที่บาดเจ็บไปก็จะมีเบนชีเวลแล้วก็มาเตโอควาซิตติดโควิดนะครับส่วนที่เหลือเกมนี้สามารถลงเล่นกันได้ครบถ้วนเลยครับดังนั้นเกมนี้ไม่มีอะไรต้องคิดมากครับเชียร์ทีมอย่างเชลซีไปได้เลยครับเล่นในบ้านจะชนะมากกว่าสองประตูขึ้นไปนะครับ คู่สุดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ของทางคอนเต้ไปได้เลยนะครับวันนี้จะมีโปรแกรมบุกไปเยือนทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับสำหรับทางสเปอร์นะครับในยุคของคอนเต้นี่ก็ถือว่าดีขึ้นตามลำดับแล้วนะครับสี่นัดนะครับในยุคของคอนเต้ยังไม่แพ้กับใครนะครับชนะไปสามเสมอหนึ่งนะครับและก็สี่เกมที่ว่านี้นะครับเสียประตูให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าเกมรับเหนียวแน่นสุดๆนะครับจริงอยู่นะครับสเปอร์นะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องมีโปรแกรมเลื่อนเตะไปนะครับเพราะมีผู้เล่นที่ติดโควิดหลายคนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในรายชื่อที่ติดโควิดโชคดีของพวกเขานะครับที่เกมรับไม่มีใครมีรายชื่อติดโควิดเลยครับยังลงเล่นกันได้ครบนะครับเบนเดวิสนะครับดาวินซอนซานเชสรวมไปถึงเอริกไดเออร์นะครับแล้วก็ข่าวดีเกมนี้จะได้ทางเลกิลอนนี้กลับมาด้วยนะครับส่วนที่ติดโควิดไปนะครับก็จะมีนักเตะอย่างลูคัสมูรานะครับนักเตะอย่างซอนเฮืองมินนะครับกองหน้าก็อาจจะถูกทดแทนโดยนักเตะอย่างพวกโลเซลโซแฮร์รี่เคนก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับดังนั้นครับวันนี้บุกไปเยือนทีมอย่างเลสเตอร์นะครับผลงานช่วงหลังเลสเตอร์นะครับก็ถือฟอร์มก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับบทจะเล่นดีก็เล่นดีใจหายบทจะแพ้นี่ก็แพ้ได้ดื้อๆเหมือนกันนะครับเกมล่าสุดชนะนิวคาสเซิลมา สี่ศูนย์ ก็จริงนะครับแต่เลือกความแน่นอนของฟอร์มการเล่นในช่วงหลังนะครับขอเลือกเชียร์ทีมอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ของคอนเต้ไปดีกว่านะครับดังนั้นเกมนี้สเปอร์มีลุ้นถึงสามแต้มนะครับเลือกเชียร์ทางสเปอร์ไปได้เลยนะครับเอาละครับสามคู่ในค่ำคืนวันนี้นะครับย้ำกันอีกทีนะครับให้เลือกเชียร์ทางลิเวอร์พูลเชลซีและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กับผมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube โฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ